นะครับมาต่อกัน เลยนะครับกับฉากพิเศษ Social Empire นะครับฉากนี้ครับ Emergent Isle นะครับ ฉากนี้ก็ ให้ค่ายักษ์อีกแล้วนะครับถึงจะได้รางวัล เปิดฉากมาก็ตะลุมบอลเลยทีเดียว ฮีโร่สำหรับฉากนี้ เดี๋ยวนะครับ เราทำการเคลื่อนพลก่อนนะ ฮีโร่ฉากนี้เจ๋งครับ ตัวนี้ครับ Valkyrie นะครับ เจ๋งตรงที่ท่าพิเศษของมันคือ สามารถฮิลตัวเองแล้วก็ unit ที่อยู่รอบๆได้นะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เอามันมา ลากครับ ลากยักษ์ขี้หมูเนี่ย มาแล้วตายซะเถอะ เล่นมันเหมือนง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวธนูนี่ก็ ลากเลื่อนเหมือนกัน แล้วก็จะไปกำจัดพวกที่ กำจัดง่ายๆกันก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับลืมมาตัวฮิวมาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆเล่นไปนะครับ เคลื่อนพลมาเรื่อยๆครับ เข้าใกล้ป้อมมันทุกทีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเรามีตัวลอยระยะไกลมากอยู่ แคนนอนนี่ช่วยได้ ไม่ใช่เครื่องปริ้นหรือว่า ยี่ห้อกล้องนะครับ เป็นปืนนะครับแคนนอน มุกไม่หาพาเครียดนะครับ เล่นกันต่อเลยดีกว่า มาแล้วครับ มาแล้วครับ ยิงป้อมมันครับ มันเป็น แคนนอนที่เฟลมากปืนอยู่ระดับแนวราบแต่ว่าสามารถยิงวิถีโค้งได้นะ เรียบร้อยเป็นหนึ่งป้อมนะ เผาบ้านเผาเมืองอยู่เช่นเคย เห็นบ้านเป็นไม่ได้ต้องทำลายทิ้ง ยักษ์มันรู้ตัว เดินออกมาให้ฆ่าซะดีๆ ปัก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 เรียบร้อย แม่ เกิดมาให้กูฆ่าซินี่จริงๆ ตายซะ หายักษ์แก่ถือค้อนเนี่ย เก่งสุดแล้ว เก่งยังไงก็แพ้ตัวลอยอยู่ดีนะฮะ มาอีกแล้วครับท่าน ลุมนะครับ หลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรงนะครับ เคลื่อนแคนนอนมาเรื่อยๆครับทำลายป้อมต่อไป หาทำเลนะ มาด้านนี้ดีกว่านะครับ โอ้ ผิดแผนนะผิดแผน เอา แคนนอนระเบิด บ้าบอมากครับ การผิดแผนในครั้งยิ่งใหญ่ฮะ ไม่เป็นไรเราซื้อใหม่ได้ ตายไปตัวหนึ่ง พลังทำลายลดลงไปกึ่งหนึ่งนะครับ รออย่างเดียว ระหว่างรอก็ฆ่าลูกกระจอกไปก่อนนะ โอ้โหลูกกระจอกจะโดนลูกกระจอกฆ่าแล้วนะ ลากออกมาให้เลยระยะยืนไปก่อนนะ ประมาทไปหน่อยนะครับ ความประมาทเป็นการทำให้เกิดความสูญเสีย เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ ตัวไหนพลังน้อยๆแล้วก็จัดการมันไปทำลายรั้วแล้วกันนะ เดี๋ยวจะผิดพลาดแบบแคนนอนเมื่อกี้ โอเคครับเหลือพลังพลประมาณนี้ก็ใช้ได้ จริงๆเราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ เรามีวาคิวลี่อยู่ครับ ทำไมเราไม่ใช้มันล่ะครับ แม่ เราจะมาดูนะครับว่ามันจะเกิน15นาทีหรือเปล่า นี่ครับวาคิวลี่มันฮิลได้เราต้องเดินไปอยู่ในรัศมีฮิลมันนะ ชีตมาก ตัวนี้ไม่โดนฮิลเสยเลย ครับ โค้งสุดท้ายแล้ว เหลืออีกไม่กี่ตัวนะครับ เอาละครับ จบแล้วครับฉากนี้ เคลียร์ครับผม เหมือนเดิมครับคอลเลกชัน1ชิ้น โอเคครับนี่ก็เป็นประสบการณ์แล้วก็ เงินที่ได้ รู้สึกว่ามันจะคูณ2อยู่นะครับนี่เสียปืนแคนนอนไปอันหนึ่ง ครับไว้มาต่อกันคลิปหน้านะครับ